เทศกาลปัสกาบางทีก็เรียกว่าเทศกาลขนมปังไร้เชื้อเกิดมีในวันที่สิบสี่เดือนแรกของทุกปีนะคะและปัสกาก็กินเพียงหนึ่งวันเองนะคะนอกนั้นก็ฉลองไปกินขนมปังไร้เชื้ออีกเจ็ดวันนะคะต่อมาค่ะ ในเลวีนิติยี่สิบสามข้อที่ห้าบอกว่าในเวลาเย็นวันที่สิบสี่เดือนที่หนึ่งเป็นเทศกาลปัสกาในอพยพบอกว่าในเย็นวันที่สิบสี่ เดือนแรกเจ้าทั้งหลายจงกินขนมปังไร้เชื้อจนถึงเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ด ของเดือนนั้นกี่วันคะเนี่ย เจ็ดวันนะคะในเจ็ดวันนั้นอย่าให้พบเชื้อในบ้านของเจ้าเลยและเชื้อนี่หมายถึงอะไรคะเชื้อบาปนะคะเราต้องต้องเอาเชื้อออกไปอย่ากินสิ่งใดที่มีเชื้อในที่อาศัยของเจ้าเจ้ากินแต่ขนมปังไร้เชื้อพระเยซูพระเจ้ากำลังจะเตือนเราว่า เราจะต้องเอาเชื้อบาปทั้งหลายออกไปจากชีวิตของเรานะคะพระองค์นั้นเป็นขนมปังไร้เชื้อให้กับเราต่อมาค่ะ ตอนที่ฉลอง เทศกาลปัสกานะคะข้าวบาลีกำลังสุกมันมีอยู่สองข้าวข้าวบาลีหรือข้าวบาเล่นะคะกับข้าวสาลีนะคะตอนนั้นข้าวบาลีกำลังสุกแล้วก็จวนจะเก็บเกี่ยวได้เขาก็ไปเกี่ยวมาก่อนเพราะว่าอีกไม่นานก็จะสุกเกี่ยวมาก่อนแล้วก็ยื่นโบกถวายพระเจ้าเป็นผลแรก นะคะเป็นการขอบคุณพระเจ้าแล้วก็บอกว่าพระเจ้าลูกถวายแล้วนะทั้ง ทุ่งเนี่ย ถือว่าถวายแล้วนะ ก็พระเจ้าก็เลยเป็นของพระเจ้าแล้ว ถ้าผลแรกบริสุทธิ์กับพระเจ้าผลที่เหลือบริสุทธิ์ไหมพระเจ้าก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวนี่คือคุณมันธนาทำไมถึงได้ ถวายผลแรกและพระองค์จึงได้เข้ามายุ่งเกี่ยวในธุรกิจการงานจากขาย สามพัน ก็ขาย เจ็ดพัน หมื่นหนึ่งนะคะเพราะอะไรถ้าพระเจ้าขายดีไหมดีนะคะเรามาดูต่อค่ะในหนังสือโรมบอกว่าถ้าแป้งดิบก้อนแรกบริสุทธิ์ทั้งอ่างก็บริสุทธิ์ ถ้าก้อนหนึ่งเราหยิบนะคะสมมุติว่าแป้งก้อนนี้ ไม่เอา เอาก้อนนี้แล้วกัน สมมุติว่าเราหยิบมาหยิบไม่ได้ <laughs> นะคะสมมุติว่ามีมีแป้งอยู่แล้วเราหยิบขึ้นมาถ้าก้อนนั้นบริสุทธิ์แสดงว่าทั้งอ่างบริสุทธิ์ใช่ไม่ใช่เหมือนกันเราคนไทยเนี่ยเราอยู่ประเทศไทยเรามีดินเนี่ยขี้ดินเนี่ยลองลอง ลองอะไรถูกขี้ไคลดู ดินออกมาเนี่ยเป็นดินประเทศไทยนะจ๊ะ เพราะอะไรเพราะเรากินอาหารที่แผ่นดินไทยใช่ไหมเราอยู่ในประเทศไทยเราถึงต้องรักประเทศไทยดิฉันเองเนี่ยเป็นคนเชื้อสายเวียดนาม แต่ไม่ได้มีใจกับเวียดนามเลยนะคะเขาพูดยังไงก็พ่อพูดยังไงก็ไม่เห็นจะรักรักแต่ประเทศไทยเพราะมันสงสัยจะกินผักอยู่ประเทศไทยมั้งมันเป็นผูกพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับแผ่นดินนะคะเพราะงั้นเนี่ยคือสิ่งนี้พระเจ้าถึงได้บอกไงว่าพออาดัมทำบาปอาดัมถูกปั้นจากดินใช่ไหม อาดัมทำบาปปั๊บเป็นเพราะเจ้าแผ่นดินจึงถูกสาปเพราะอะไรตัวเขาถูกสาปแล้วแผ่นดินจึงถูกสาปเช่นเดียวกันกับคนไทยถ้าคนไทยถูกสาปแช่งเพราะว่าคนไม่รู้จักพระเจ้าเยอะไหมคะเยอะก็แล้วก็ทำผิดทำไสยศาสตร์เยอะไหมเยอะเพราะงั้นก็เลยทำให้แผ่นดินเนี่ยแปดเปื้อนทำให้แผ่นดินไม่ได้เกิดผลหรือแผ่นดินก็บ้วนคนทิ้งหรือก็แผ่นดินนั้นก็มีมารซาตานมันเข้ามาทำให้คนไทยทะเลาะกันแล้วก็ตีกัน แต่เราซึ่งเป็นคริสเตียนเราต้องเป็น ก้อนดินสำหรับประเทศไทยที่บริสุทธิ์และสะอาด เพื่อเราจะได้ทำให้แผ่นดินไทยนั้นถูกต้องและคนไทยทั้งหลายก็ได้จะมาเชื่อเอเมนนะคะต่อมาค่ะ ในเฉลยธรรมบัญญัติยี่สิบหกข้อที่หนึ่งที่สองบอกว่าเมื่อท่านได้เข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเป็นมรดกท่านเข้าไปยึดเป็นกรรมสิทธิ์และอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นแล้วเข้าไปยึดแล้วแล้วก็อยู่แล้วมีอะไรเกิดขึ้น ท่านจงเอาผลแรกทั้งหมดจากดินซึ่งท่านเกี่ยวเก็บมาจากแผ่นดินของท่านซึ่งพระยาเวห์ของท่านประทานแก่ท่านและนำผลนั้นใส่กระจาดนำไปยังที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านเลือกเอาไว้เพื่อพระนามของพระองค์ประทับที่นั่นก็คือเอาผลแรกมาถวายแด่พระเจ้าต่อไปค่ะ นะคะ วิธีการของคนยิวเขาอย่างนี้เขาก็จะดูต้นนั้นต้นนี้ต้นมะกอก เดี๋ยว ต้นแอปเปิลหรือต้นอะไรก็ตามเขาจะดูว่าลูกมันออกมาตูมๆและเขาจะดูว่าอันไหนผลแรกเขาจะทำเครื่องหมายเอาไว้ และพอผลนั้นออกมาสำเร็จเขาก็เก็บไปถวายพระเจ้า เพราะมันมีตั้งหลายต้นนะคะมันมีตั้งหลายต้นเพราะงั้นเขาก็จะทำอย่างนั้นเขาซีเรียสมากเห็นไหมคะก็ต้องทำเครื่องหมายไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเป็นเราเราก็จำไม่ได้เลยใช่ไหมมันหลายลูกเหลือเกินนะคะอ่าต่อมาค่ะ ในเลวีนิตินะคะยี่สิบสามก็ได้พูดอีกนะคะบอกว่าเมื่อเจ้ามาถึงแผ่นดินที่เราให้กับเจ้าแล้วเกี่ยวพืชผลของแผ่นดินนั้นจงเอาฟ่อนข้าวที่เกี่ยวในรุ่นแรกก็คือข้าวบาลีบาเล่นะคะนำไปให้ปุโรหิตและปุโรหิตจะนำฟ่อนข้าวนั้นแกว่งไกวต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เป็นไง แค่เนี้ยถวายพระเจ้าแค่เนี้ยทั้งทุ่งเลย บริสุทธิ์ไปด้วย เพราะว่าส่วนนี้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเรายกให้พระเจ้าส่วนที่เหลือก็เลยบริสุทธิ์และนี่คือเวลาเรามีธุรกิจเราถึงต้องหยิบจากตรงนั้นมาโบกให้กับพระเจ้าคุณมันธนาบอกโบกก็อายเขา เอาที่คนไม่เชื่อพระเจ้าทำไงก็เอาแบงค์มาไปตบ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 ไม่เห็นเขาอายเลย ฮะ เขาเอาอย่างเรา อันนี้แหละเป็นวิธีของพระเจ้าเอาแบงค์ขึ้นมาโบกให้กับพระเจ้า แล้วก็เก็บเอาไว้มาถวายพระเจ้า ไม่ได้เยอะเลย คิดดูได้หมื่นนึงเนี่ยโบกกี่บาทสองร้อย คุ้มไหมถ้าจ่ายสองร้อยแล้วขายได้หมื่นคุ้มไหม คุ้มนะคะวิธีของพระเจ้าคือมันเป็นการให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าถึงบอกว่าให้ถวายผลแรกแด่พระเจ้าพอเราให้เกียรติพระเจ้าปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราถวายกับพระเจ้าปั๊บเนี่ยส่วนที่เหลือก็บริสุทธิ์ไปด้วยก็เป็นของพระเจ้าพระเจ้าเลยมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาจัดแจงไปเรียกคนนั้นมาซื้อ โอ้ย ไอ้แหวนวงนี้มันไม่ค่อยถูกใจพระเจ้าบอก อ่า เอ๊ะตะกี้ก็ไม่สวยนะมาดูอีกทีมันสวยนะเห็นไหมคะพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงได้นะคะในนี้นะคะบอกว่าเครื่องธัญบูชาที่คู่กันคือยอดแป้งสองสิบเอโฟเอฟาคลุกกับ น้ำมัน ผลแรกจริงๆเนี่ย เป็นการที่เอาธัญบูชาคู่กันคือยอดแป้งเนี่ยคลุกกับน้ำมันแล้วก็อย่ากินขนมปังหรือข้าวคั่วสดจนกว่าจะถึงวันเดียวกันนั้นอ่ะต่อมาค่ะ ก็คือห้ามกินก่อนถวายผลแรก โอ้มันหิวนะอยากจะกินนะ พระเจ้าขอกินก่อนได้ไหมไม่มีใครเห็นถ้ากินนะเสร็จเลยนะคะเพราะงั้นเนี่ยถวายผลแรกเป็นการเก็บเกี่ยวตอนนั้นเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกเก็บเกี่ยวมาอย่าเพิ่งกินยกให้กับพระเจ้าก่อนแล้วค่อยเก็บเกี่ยวแล้วค่อยกิน